แก อีโง่แกเดินยังไงของแกเนี่ยฮะ โอ๊ย ฉันขอโทษนะคะคุณลูกค้า ขอโทษเหรอ ขอโทษแล้วเค้กฉันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมไหมฮะ
คุณครับ ลุกขึ้นก่อนครับ
อาร์ตคุณทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
คุณ ลุกขึ้นเลย
แกจะรับผิดชอบเค้กฉันยังไงอีนางโง่
คุณกี้ ใจเย็นก่อนครับ
คุณนั่นแหละหุบปาก แล้วทำไมคุณยังไม่แต่งตัวเนี่ยอีก1 ชั่วโมงเนี่ยงานก็จะเริ่มแล้วนะ ฉันให้เวลาคุณ30 นาทีไปแต่งตัวเดี๋ยวนี้ถ้าคุณยังไม่เสร็จนะมีเรื่องกับกี้แน่ ไปสิ ส่วนแก ฉันให้เวลาแก30 นาทีไปหาเค้กมาคืนฉันถ้าไม่ได้นะฉันเล่นงานบริษัทขนส่งแกยับแน่
ขึ้นรถมาเดี๋ยวพาไปหาเค้ก
แต่คุณจะเดือดร้อนนะคะ
ขึ้นมาเถอะนะ
มีเค้กแต่งงานไหมคะ
ของแบบนั้นมันต้องสั่งล่วงหน้าครับคุณลูกค้า
นั่นไงครับเค้กแต่งงาน
ใช่เพราะว่ามันมีเจ้าของแล้ว
หูสวยจัง มารับเค้กแต่งงานที่สั่งไว้ค่ะ
คุณครับผมขอซื้อต่อได้ไหมครับผมจ่ายให้3 เท่า
คุณจะบ้าเหรอฉันต้องใช้เค้กเย็นนี้แล้วค่ะ
เถอะนะครับคุณผมขอร้องแล้วครับ
ไม่ได้จริงๆค่ะ
เค้กนี่ น่ากินจังเลยนะคะ
แน่นอนค่ะฉันสั่งแบบพิเศษเลย
อืม อร่อยจริงด้วยค่ะ
นี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย อีสกปรกฉันไม่เอาแล้วเว้ย
ค่าเค้กจ่ายมาด้วย เร็วๆเลย
อาร์ตคะ แต่
ตัวเสร็จหรือยังคะ
เกือบไปแล้ว
นั่นเลยสิ เราไม่ควรทำแบบนี้นะคะ
ทำไมหรอ น้ำว้าลืมเรื่องระหว่างเราไปแล้วหรอ
เปล่าอ่ะ ฉันไม่เคยลืมมันได้เลยต่างหาก แต่เป็นเพราะว่าคุณทิ้งฉันไปอ่ะ เอ้า เหงื่อโซกมาเชียร์ กินน้ำหน่อยไหม
ได้ก็ดี
น้ำเย็นๆได้แล้วจ้ะ
ขอบใจนะ
คู่นี้เมื่อไหร่จะคบกันสักทีเนี่ย เห็นเที่ยวจีบกันมานานแล้วนะ
เป็นอะไรอ่ะ คิดมากเรื่องแม่เหรอ
อืม ไม่รู้ว่าจะหาเงินที่ไหนให้แม่ผ่าตัดอ่ะ
เรามีทองอยู่เส้นหนึ่งอ่ะ อาร์ตเอาไปขายก่อนไหม
ไม่ได้หรอกเราเป็นผู้ชายนะทำแบบนั้นได้ไงอ่ะ
ก็อยากช่วยนี่นา
ช่วยอยู่เป็นกำลังใจก็พอ
สวัสดีค่ะ ไม่ทราบว่าติดต่อเรื่องอะไรคะ
พอดีว่าฉันจะจ้างให้ขนของไปส่งที่ต่างจังหวัดช่วงบ่ายนี้ว่างหรือเปล่าคะ
อ๋อ ได้ค่ะ อ๋ออาร์ตช่วงบ่ายมีส่งของที่ต่างจังหวัดนะ
ครับพี่ฝัน
ฉันขอนั่งรถไปด้วยได้หรือเปล่าคะ
เออ คุณลูกค้าจะนั่งรถไปด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะ พอดีว่าของค่อนข้างมีค่านะคะ ว่าไงคะ ได้ไหมคะ
ได้ครับ
พี่ฝันคะ อาร์ตล่ะคะ เมื่อวานหนูโทรไปไม่เห็นรับสายเลยอะ
เออคือ
พี่ฝันครับ ผมจะเอากุญแจรถบริษัทมาคืนครับ
อาร์ตคะ ถือโอกาสเนี้ยบอกลาเลยแล้วกันนะคะ กี้ขอไปรอข้างนอกค่ะ
อาร์ตนี่มันเรื่องอะไรกันอะ
เราจะไปอยู่คุณกี้น้ำว้าลูกแค่นี้ก็พอ พี่ฝันครับ ผมลานะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวสิอาร์ต พี่ฝัน นี่มันเรื่องอะไรกันคะ
พี่ก็ไม่รู้หรอก รู้แค่ว่าคุณกี้คนเนี้ยเขาเป็นคนที่รวยมาก ถ้าเขาถูกใจใครหรืออะไร เธอก็พร้อมที่จะจ่ายเพื่อที่จะได้สิ่งนั้นมา พี่ก็ไม่อยากจะคิดหรอกว่าเขาอ่ะอาจจะซื้ออาร์ตไปแล้วก็ได้
ฉันขอโทษนะคะ ฉันทำเค้กคุณพังอีกแล้วอะค่ะ
นี่แกจงใจจะพังงานแต่งของฉันใช่ไหม แล้วแกเข้ามาในห้องนี้ได้ยังไงเนี่ย อ๋อ ฉันจำแกได้แล้ว แกคือผู้หญิงที่ทำงานบริษัทขนส่งเดียวกับอาร์ตนี่
ใช่ค่ะ แต่ว่าฉันไม่ได้ตั้งใจจะพังงานของคุณนะคะ คือฉันขอโทษจริงๆค่ะ
<laughs> เอาเถอะ ฉันเข้าใจ ถ้าแกอยากจะพังงานของฉันเนี่ย เพราะว่าแกแค้นฉัน ที่ฉันแย่งผู้ชายของแกมาใช่ไหม ฉันพูดถูกไหม แกกับว่าที่สามีของฉันเนี่ย เคยมีความสัมพันธ์กันมาก่อน
เรื่องส่วนตัวฉันขอไม่ตอบนะคะ แต่ว่าถ้าคุณจะร้องเรียนอะไรฉัน หรือว่าจะให้ฉันรับผิดชอบยังไงเนี่ย คุณก็แจ้งฉันได้เลยนะคะ
แกจะมีปัญญาชดใช้อะไร คิดเหรอว่าฉันเนี่ยจะเรียกค่าเสียหายแค่ไม่กี่บาท รู้ไหมซะ อะไรที่มันเป็นของฉันเนี่ย มันมีค่าเสมอ แม้แต่ผู้ชายที่มันเคยเป็นของเธอ ฉันก็ซื้อมันมาแล้ว ชุดของอาร์ต หน้าที่การงาน หรือแม้แต่หน้าตาทางสังคม มันก็เงินของฉันทั้งนั้นแหละ
แล้วคุณจะให้ฉันทำยังไงคะ
ออกไปซะ ไม่ใช่แค่ที่นี่ แต่ออกไปจากชีวิตของอาร์ต แล้วฉันจะลืมเรื่องวันนี้ซะ ตัดใจซะเถอะ ผู้ชายคนนั้นเนี่ย ฉันจ่ายไปเยอะเกินกว่าที่ฉันเนี่ย จะให้เธอคืนแล้วล่ะ <laughs>
เพราะแบบนี้สินะคะ คุณถึงทิ้งฉันไปอ่ะเพราะฉันสู้อะไรเขาไม่ได้เลยอ่ะ คุณเลือกถูกแล้วล่ะค่ะคุณอาร์ต ฉันขอตัวก่อนนะคะ
อ้าวเจ้าบ่าวอยู่ไหนล่ะคะคุณกี้
เจ้าบ่าวหล่อเนี่ยก็ต้องรอนิดนึงนะคะ
ผมมาแล้วครับที่รัก
อาร์ตทำไมคุณแต่งตัวแบบนี้คิดจะทำบ้าอะไรของคุณเนี่ย
ผมว่าก็ไม่เร็วนะครับ เพราะว่าตอนที่คุณเจอผมครั้งแรกเนี่ย ผมก็ใส่ชุดนี้นะ
อ้าว ไหนบอกว่าเป็นผู้บริหารเจอกันที่ต่างประเทศไงครับคุณกี้
โอ้ย ไม่ใช่หรอกครับ ผมก็ทำงานที่ขนส่งธรรมดานี่แหละครับ โชคดีที่คุณกี้เนี่ยสนใจในตัวผม ก็เลยรับผมมาดูแล ผมขอลงมารับสายแป๊บหนึ่งนะครับ
ตามสบายค่ะ
ครับพ่อ ฮะ อาการทรุดต้องผ่าตัดด่วนเหรอครับ เดี๋ยวผมจะรีบหาเงินส่งไปให้นะครับ ครับพ่อ ถ้ามันต้องผ่าก็ผ่าเลยนะครับ เดี๋ยวผมจัดการให้เองอ่ะ ครับ
มีปัญหาเรื่องเงินเหรอ โทษทีนะ ฉันไม่ได้แอบฟังอะ แต่บังเอิญได้ยิน ให้ฉันช่วยไหม
ลูกค้าจะช่วยผมยังไงเหรอครับ
ฉันมีเงินเยอะมากด้วย แต่ที่ฉันขาดก็คือ ผู้ชายที่ฉันถูกใจมายืนข้างๆฉัน
หมายความว่า
ฉันชอบนายนะ นายอะตรงสเปคฉันเลย ฉันไม่สนหรอกนะว่านายจะจนหรือรวยอะแต่ฉันสามารถทำให้นายเนี่ยอยู่ในระดับเดียวกับฉันได้ และครอบครัวของนายเนี่ย ก็จะสุขสบาย แค่มาเป็นผู้ชายของฉันก็พอ คิดให้ดีนะ ฉันเนี่ยไม่ได้ให้โอกาสกับใครง่ายๆหรอกนะ
แล้ว ผมต้อง ทำยังไงบ้างครับ
อาร์ต หุบปากแล้วขึ้นไปเปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
ไม่หรอกครับ มันคือตัวตนของผมอะผมว่าหลังจากที่ผมแต่งงานเสร็จเนี่ย ผมก็ว่าจะกลับไปทำงานที่ขนส่งเหมือนเดิมอะ
ไม่อะฉันไม่ยอม ฉันไม่ยอมมีสามีเป็นคนขับรถส่งของกระจอกกระจอกหรอก ให้ฉันตายจะดีกว่า
งั้นผมว่าเราก็จบกันแค่นี้แหละครับ เพราะว่าผมเองเนี่ย ก็ไม่อยากทำตัวเป็นไฮโซเก๊แล้วเหมือนกันนะ ผมขอตัวก่อนนะครับ น้ำว้า
คุณอาร์ต ทำไมแต่งตัวแบบนี้มาคะ
ทำไมล่ะเมื่อก่อนก็ใส่แบบนี้แล้วก็เลิกเรียกคุณได้แล้ว ทุกอย่างมันจบแล้ว
อย่าบอกนะคะว่ายกเลิกงานแต่งอะ
ช่วยไม่ได้เจ้าสาวเขาไม่อยากได้สามีที่เป็นคนขับรถขนส่งนะสิ
อาร์ตนะอาร์ตทำอะไรไม่เข้าท่าเลยอะแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปทั้งหมดอะ จะทิ้งไปเหรอ
ก็คงจะเป็นแบบนั้นน่ะ
เพื่ออะไรอะ
เพื่อน้ำว้าไง เราขอโทษนะน้ำว้าที่เราทำแบบนั้นน่ะเราขอโทษจริงๆแต่ก่อนเราคิดได้ว่าเราคงลืมน้ำว้าไปแล้วอะแต่พอได้กลับมาเจอน้ำว้าอีกครั้งเรารู้เลยว่าเราไม่เคยลืมน้ำว้าได้เลยอะ น้ำว้าคือรักแรกและรักเดียวของเรานะ
เราก็คิดถึงอาร์ตเหมือนกัน
เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะอาสัญญาว่าอาจะไม่ทำแบบนั้นอีกแล้วอาจะรัก และดูแลน้ำว้าตลอดไป
วันหยุดไม่พักบ้างเลยคะคุณน้ำว้า
ทำงานนี่แหละค่ะคือการพักผ่อน
เด็กๆนี่แข็งแรงดีจริงๆเลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวหนูไปก่อนนะคะ
จ้าไปดีมาดีนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีน้ำว้า
อ้าวอาร์ต
อาร์ตจะไปใกล้มันทำไม
ทำไมอ่ะ
ก็ดูดิทั้งสกปรกทั้งเหงื่อทั้งขยะอีก มองนาฬิกาฉันทำไมอยากได้เหรอ
ไม่ล่ะ ของฉันก็มี
น้ำว้าของแกของปลอมหรือเปล่า
จริง ซื้อตามตลาดนัดเนี่ย มันไม่ใช่ของแท้นะแก
แล้วทำไมแกคิดว่าของฉันเป็นของปลอมอะ
ก็แกดูจนไง
เรารู้ได้ไงว่าฉันจน
แล้วคนรวยที่ไหนเขาจะมากวาดขยะในวันหยุดแบบนี้ล่ะ
ไม่เอานะ เพื่อนกันทั้งนั้นน่ะ เราจะพูดเรื่องรวยเรื่องจนกันทำไมอ่ะ อีกอย่างนะโปรเจกต์จบเนี่ยพวกเราทุกคนก็ต้องทำด้วยกันน่ะ จะทะเลาะกันเองทำไมอ่ะ
พูดถึงโปรเจกต์จบถ้าไปทำที่บ้านฉันอ่ะแกก็อย่ามือไวฉกของที่บ้านฉันละน้ำว้า
ครับ พอได้แล้ว
พอก็ได้ถ้างั้น เราไปกันดีกว่าเดี๋ยวหนังจะฉายซะก่อน ฮัลโหล อะไร เรียนอยู่ จริงเหรอ โอเค โอเค
ใครโทรมาเหรอแก
อ๋อ แม่บ้านน่ะ พอดีโทรมาบอกว่าทำความสะอาดบ้านให้แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทำโปรเจกต์จบที่บ้านฉันกันนะ
ไปไป
ดีอะแก อุ้ยดีใจอะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปกัน
ตกลงพรุ่งนี้ไปบ้านแพทใช่ปะ
อืม
แกนี่มันลูกคุณหนูท่านหนึ่งจริงๆเลยนะแพท มีแม่บ้านด้วยอ่ะ
ที่จริงบ้านหลังนั้นพ่อกับแม่ฉันซื้อให้ฉันอยู่คนเดียวอะแต่ฉันว่าบ้านมันหลังใหญ่ไปก็เลยซื้อคอนโดอยู่
อิจฉาแกอะ
น้ำว้า พรุ่งนี้ให้เราไปรับไหมอะ
ไม่เป็นไรอ่ะเดี๋ยวเราไปเอง
นี่ ไปบ้านฉันก็อย่าตื่นเต้นให้มันมากแล้วกัน เดี๋ยวไปทำข้าวของในบ้านฉันพังหมด
โอเค ฉันจะไม่ตื่นเต้นตื่นตัวแล้วกันนะ
เอาล่ะทุกคน เดี๋ยวฉันจะส่ง location ที่บ้านให้นะ เดี๋ยวส่งไปในไลน์กลุ่ม เรียบร้อยแล้วจ้า ทำไม มองแบบนี้อึ้งละสิ ที่บ้านฉันอยู่แถวย่านคนรวยที่เขาอยู่กันอะ
ชี้เลยอ่ะ
เขามีงานอะไรกันอะ เออแล้ววันนี้ไปกวาดถนนหรือเปล่าอะ
อ๋อไม่ล่ะทำแค่วันหยุดอ่ะ
คนอะไรขยันจังเลยอะ ทั้งขยัน ทั้งเรียนเก่ง ทั้งน่ารักด้วย
น่ารักอะไรหรอ
พูดจริงนะ
พอพอพอ กลับก่อนนะ
พรุ่งนี้เจอกันนะน้ำว้า เดินดีๆล่ะ ระวังตกหลุมรัก
อ้าวแล้วแม่บ้านแกล่ะแพท
พอดีฉันไล่ไปที่อื่นก่อนอะเราจะได้อยู่กันแบบส่วนตัว
เจ๋งว่ะ
อืมบ้านใหญ่มาก
จริง
มาช้าจังเลยนะ วินมอไซค์ที่พาแกมาหลงทางหรือไงน้ำว้า
เหนื่อยไหมกินอะไรมาหรือยัง
ยังเลยอะ ไม่ นี่มันตัว E
เหมือนตัวเองยังไง
น้ำว้า ไปเอาของว่างแล้วก็น้ำหวานมาให้ฉันกินหน่อยสิ
ดูมันดิ เดินเป็นบ้านตัวเองเลย ไม่ถามสักคำว่าอะไรอยู่ตรงไหนอะ
ไม่ทำของที่บ้านฉันแตกก็พอ เออนี่พวกแก หลังบ้านมีสระว่ายน้ำด้วยนะ ไปดูไหม
ไปไป
อาร์ตไปด้วยนะ พักเบรกก่อน
โอเค
พวกแกไปรอฉันเลยนะ เดี๋ยวฉันขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึง
สระว่ายน้ำบ้านแกสวยมาก
ถ้าทำโปรเจกต์เสร็จเนี่ย ก็ไปว่ายน้ำผ่อนคลายก็ได้นะ
เลิศ
น้ำว้า อยากว่ายน้ำไหม
ไม่ละ
พวกแก ฉันมีอะไรจะอวดด้วยแหละ
อะไรเหรอแก
เครื่องประดับที่แม่ฉันซื้อให้น่ะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวไปเอามาให้ดู เฮ้ย หายไปไหนเนี่ย
มีอะไรเหรอแพท
เครื่องประดับหาย เมื่อเช้าก่อนที่ทุกคนจะมา ฉันยังเอามาไว้ในนี้อยู่เลยอะ่ะ มันต้องมีคนเอาไปแน่ๆ น้ำว้า แกเอาไปใช่ไหม
จะบ้าเหรอ ฉันจะเอาไปทำไม
ก็แกจนไงอยากมีอยากได้ก็เลยมือไวฉกของของฉันไปใช่ไหม
แพทอย่ากล่าวหาเพื่อนลอยๆแบบนี้สิ
ได้ ถ้างั้นฉันขอค้นกระเป๋าของแกได้ปะล่ะ
ก็ค้นสิ
นี่ไงคราวนี้จะเลิกปกป้องมันได้หรือยังอาร์ต แบบนี้ไงฉันถึงได้เกลียดไอ้พวกที่จนเราไม่เจียม จะให้ฉันโทรแจ้งตำรวจมาลากตัวแกไปเลยไหมฮะ เงียบทำไมตอบสิ
มีอะไรกันเหรอ
ทำไมกลับมาตอนนี้
ฉันโทรตามมาเองอะ
แกหมายความว่าไง
ยายแพท แกพูดแบบนี้กับคุณหนูน้ำว้าได้ยังไง และนี่ตกลงมีเรื่องอะไรกันเนี่ย
คุณหนูน้ำว้า
อะไรเนี่ยแพท
ก็นี่คือคุณหนูน้ำว้าเจ้าของบ้านหลังนี้ ยายแพทไม่ได้บอกพวกเธอเหรอ คุณหนูน้ำว้าใจดีเปิดบ้านให้พวกเธอทำโปรเจกต์จบ แพท แกมาที่นี่ทำไม
แม่จ๋าอยู่นี่นี่เองคิดถึงจัง
ไม่ต้องมาพูดเลย แกจะเอาอะไรบอกมา
คือว่าอีก3 วันหนูต้องทำโปรเจกต์จบกับเพื่อนอะ แล้วเพื่อนมันก็อยากไปทำที่บ้านแต่แม่ก็รู้ว่า บ้านเรามันทั้งเล็กแล้วก็ไม่สวยอะก็เลย จะมาขอทำที่นี่
แกจะบ้าเหรอแพท นี่มันบ้านเจ้านายแม่นะ
อ้าว ก็แม่บอกว่าเขาไม่ค่อยอยู่บ้านไม่ใช่หรอแม่ก็ลองขอเขาให้หน่อยสิแม่ก็ทำงานของเขามาตั้งนานเขาคงไม่ใจร้ายกับแม่หรอกมั้ง นะ นะแม่นะ หนูจะได้ไม่ต้องเปลืองเงินไปทำงานในคาเฟ่ไง
เออ เดี๋ยวจะถามคุณหนูให้
เย้ แม่นี่ใจดีที่สุดเลยถ้าเขาอนุญาตนะแม่แม่รีบโทรบอกแพทเลยนะ
งั้นแกก็รีบกลับไปเฝ้าบ้านเถอะ
แต่ว่าก่อนที่แพทจะกลับ ขอตั้งหน่อยดิ
แกรออยู่นี่แหละ เดี๋ยวแม่ไปหยิบให้ คุณหนูคะน้ำส้มเย็นๆค่ะ
ค่ะ ป้าดาคะป้าดาพอจะเห็นนาฬิกาหนูหรือเปล่าคะหนูจำได้ว่าหนูวางไว้ข้างๆทีวีนะคะ
ไม่เห็นนะคะเดี๋ยวป้าหาให้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
คุณหนูคะป้ามีเรื่องอยากจะขอค่ะ
เรื่องอะไรคะ
อีก3 วันลูกสาวป้าจะมาขอทำโปรเจกต์จบที่นี่นะคะ คุณหนูอนุญาตไหมคะ
แล้ว ทำไมถึงต้องมาทำที่นี่อะคะ
ที่บ้านป้ามันหลังเล็กอะค่ะพอดีเพื่อนๆเขาจะมาด้วย ลูกป้าเขาไม่มีเงินที่จะไปคาเฟ่แพงๆอะค่ะ ก็เลยให้ป้ามาขออนุญาตคุณหนูแต่ไม่เป็นไรนะคะถ้าคุณหนูลำบากใจก็ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะมาได้เลยค่ะเพราะว่าอีก3 วันหนูก็ต้องทำโปรเจกต์จบที่บ้านเพื่อนเหมือนกันนะ
ขอบคุณมากนะคะคุณหนู
ไหนบอกว่านี่เป็นบ้านแกไงแพท
เออ แล้วที่ว่าน้ำว้าขโมยเครื่องเพชรคืออะไรเหรอแพท
ฉันจะไปขโมยเครื่องเพชรของตัวเองทำไมอะ แล้วนาฬิกาที่เธอใส่อะ เป็นนาฬิกาของฉันใช่ไหมแม่ฉันเนี่ยเป็นคนสั่งทำมาให้ แล้วทำไมฉันจะจำไม่ได้ ทีแรกเนี่ยฉันแค่สงสัยนะแต่ว่าพอเธอส่ง location มาเนี่ยฉันเลยมั่นใจว่าลูกสาวแม่บ้านที่ขอมาทำโปรเจกต์จบที่นี่ก็คือเธอ
นางแพทนางลูกบ้าแกทำอะไรของแกเนี่ย
โอ๊ย แม่แพทเจ็บ
แล้วแกทำแบบนี้ทำไม
ก็แพทอายนี่ที่แม่เป็นแม่บ้านอ่ะฉันกลัวว่าคนอื่นจะไม่ยอมรับฉัน
แล้วที่แกล้งฉันล่ะคืออะไรอ่ะ
ก็ฉันชอบอาร์ตไงฉันอิจฉาที่อาร์ตสนใจในแกคุยแต่กับแกอ่ะ
คิดบ้าอะไรของแกเนี่ยนางลูกเวน คุณหนูคะป้าขอโทษนะคะ ที่ลูกป้ามาทำให้คุณหนูเดือดร้อน
ไม่เป็นไรเลยค่ะ
ขอโทษคุณหนูเดี๋ยวนี้
ขอโทษ
ฉันจะบอกอะไรให้นะแพท ถ้าเธอกลัวเพื่อนไม่คบ หรือรังเกียจเพราะว่าฐานะเธอเนี่ย เธอก็ช่างมันไปสิ เหมือนฉันไง ที่ไม่สนว่าพวกเธอเนี่ยคอยแซะฉันเพราะว่าฉันจน เพราะว่าฉันถือว่าเป็นการคัดคนเข้ามาในชีวิต และถ้าพวกเธอ3คนเนี่ยคิดได้เมื่อไหร่ ว่าเพื่อนคืออะไรเนี่ย ฉันถึงจะยอมรับพวกเธอเป็นเพื่อน
เดี๋ยวนะ แล้วที่ไปกวาดถนนทุกวันหยุดน้ำว้าทำไปทำไม
ก็ จิตอาสาไง ไม่ได้เอาเงินน่ะ แต่ว่าทำเพื่อส่วนรวม
ว่าละครบเครื่องสวยรวยเก่ง ใจดี แบบนี้คงจะเข้าถึงยากแล้วมั้งเนี่ย
ฉันว่าพวกเราไปทำงานต่อกันดีกว่า ถ้าเสร็จเร็วเนี่ย อยากจะว่ายน้ำก็ตามสบาย
อุ้ย แม่บอกได้แล้วอุ้ยแม่มันเจ็บรู้แล้วนะโอ๊ย
เธอทำแบบนี้ทำไม?